เข้าไปแล้วเหรอ
ไอ้ดับครับ
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าแล้วพี่มันเหลือ 2 นาที
2 นาที
เฮ้ยกูไม่มีการ์ดหรอมีไหมวะ
เนี่ยพี่จุกมีพี่อยู่
ลืมซื้อการ์ดอะอยู่ซีเจ
อยู่ซีเจเนี่ยพี่
เนี่ย วันนี้มีคนสองห้องยังนะครับไอ้แจ็คยังไม่โผล่หน้ามาเลยครับไอ้แค่นี่หายครับขอบมากครับ
ได้การ์ดทางวิชา
ไม่มีใครสะง่องเลยไม่มีใครสะโบโหนะครับไอ้แจ็คมันยังไม่มาตุ๋ยด้วยใครนะครับวันเนี้ยรอแจ็คตุ๋ยด้วยก่อนนะวันเนี้ย ไอ้แจ็คมันยังไม่ตุ๋ยด้วยใครวันเนี้ยมันยังไม่โผล่มาครับวันนี้ขี่ม้าไหมไม่ได้ขี่นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตื่นพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่หว่าเฮ้ยพรุ่งนี้วันนี้นอนดึกได้นี่หว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่หว่าแต่ว่าไม่มีธุระด้วย
ไม่ใช่เลย
ไปเที่ยวกูเลย
ช่วงนี้แอบบ้านิดนึงช่วงนี้แอบบ้านิดนึง ผมบอกแล้วผมไม่ได้เก่งหรอกครับ แต่ผมมีพลังแฝงอยู่ หัวเพื่อนอะไรกูตีหัวมันด้วยแล้วก็โดนหัวเพื่อนด้วยก็เห็นกันอยู่ มาบอกหัวเพื่อนหัวเพื่อนมึงดูจริงเป็นจริงไหมเนี่ย ตาไม่ทันไงตาไม่โฟกัสไงดูเกมเร็วไม่เป็นไง ดูแต่เกมช้าๆไปไอ้ตัวไอ้พวกตาไม่โฟกัสเลยเป็นผู้ดูพวกหมักฮอตหมักลุกเดือดแบบกว่าเนี่ยจริงๆนะสาบานเลย ตาไม่เร็วพอดูกูไม่เร็วพอไง
หลังลูกไปท่อน้ำจบเลยชื่อ
จ่าจ้าจ่าจำ มันมาเนอร์ไปแล้วเว้ยมันมาสโบโฮแล้วแจ็คอะแจ็คเอาไงดีวะ ใครจะโดนสโบโฮ เอ้ยมันไม่มีเลนมันขับเหรอไอ้เวน เอ้ยอย่าชน
เว้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนทรงเหรอ <laughs> มันเปลี่ยนทรงเหรอ อะไรเข้าฝันมาเปลี่ยนทรงเนี้ย
ซุปเปอร์ไซย่า
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนทรงเว้ยรั่วจัด วิ เห็นกูปะ โมเดลมองไอ้เหี้ยโมเดลมองจออีกจอนึงขอโทษขอโทษขอโทษสโบโฮเลยอ่ะสโบโฮนี่รันโทเลย แม่งมาทรงสืบไปแจ๊กอะ ไอ้เหี้ยทรงสืบทรงสืบ รั่วอะไรเหี้ยแต่งตัวเป็นทรงสืบไอ้เหี้ย ร่างวินเทอร์เฟลเหรอไม่น่าใช่นะวินเทอร์เฟลอะไรเมื่อกี้นะร่างเมื่อกี้ ร่างซูเปอร์ไซย่าอะไรเนี่ย มันจะไปต่อยหรือเปล่ามันแต่งตัวเตรียมต่อยเปล่า แต่งตัวเตรียมต่อยมาเปล่าไม่รู้เนี่ย เอากดติดตามด้วยนะคนใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับกดได้ด้วยนะ กดติดตามหน่อยเร็วๆรัวๆเลยกดติดตามกดหัวใจด้วย <coughs> เฮ้ยหมอทำงานไปแบบวันเนี้ยหมอมาละ เห็นรถไหมเนี่ยหมอเอ็ดพัน
เดี๋ยวส่งให้หมอนนะครับ
เราไม่เห็นหรอเมื่อกี้เด้งมาแล้วนะ ไปแอบชุบป่านใจที่ตู้ไฟมาแค่อะไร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 ไม่เรื่อยเลย จุกจะกินข้าวยังครับยังนะครับยังไม่กินข้าวเลยครับยังไม่มีไม่รู้จะกินข้าวอะไรช่วงเนี้ย ไม่มีรถไปซื้อกินข้าวอะไรช่วงเนี้ย ฉีดยาหน่อยนะครับขอบครับ
ฉีดยาแล้วครับผม
ขอบครับ ใครจะโดนไอ้เหี้ยแจ็คสังง่องมาวันเนี้ยสังง่องสังง่องลิลันโทสโบฮิว ผมว่าจะกลับไปผิวดำมาแจ๊คผมกลับไปผิวดำดีกว่าผมอยากผิวดำว่ะ อยากผิวแทนนะอยากเป็นหนุ่มผิวแทนนะ เอางี้หนุ่มผิวแทนมานี่มามีใครชอบไหม หนุ่มผิวแทนมานี่มา เดี๋ยวกูไปเอาตัวเกือกโคนเอา เสีย500,000ใช่ไหมไม่มีตังค์ด้วยลืม เสียงผู้หญิงอะไรไม่มีหรอครับไปเรื่อยนะเสียงผู้หญิง มึงสะดุ้งชื่อกับกูอีกแล้ว อุ้ยโทษทีครับ มึงว่ากูวัดไหวไหมพวกเนี้ยอะกูถามตรงๆเลย ถามตรงๆจริงๆจังๆเลยอะวัดไหวปะ มากี่คนวะเนี่ยใครวะเนี่ยไอ้แจ็คเหรอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสะบงห้องเลย ไทยบ้านมานี่มาไม่ใช่ไทยบ้าน ดำแดดดำแดดดำแดดแบบหนุ่มแบบหนุ่มไอ้นี่ หนุ่มเมกาใต้ แอฟริกาใต้ ข้างบ้านครับเสียงข้างบ้านใช่ครับเสียงข้างบ้านครับมีคนตะโกนไอ้เหี้ยอย่างดังใช่หรอเหี้ยเอ้ยควยละไอ้เหี้ยแม่งหลอนอยู่แล้วว่าช่วงเนี้ย ผีเปรตเปล่าผีเปรตขอส่วนบุญเปล่า ผีเปรตขอส่วนบุญเปล่าน้องชาย เฮ้ยออกไม้มั่วนี่สโบโฮนะ เฮ้ย เฮ้ย มึงว่ากูโดนสโบโฮป่ะ ไอ้เฮียโดนสโบโฮแน่เลยว่ะ มึงว่ากูจะโดนสโบโฮป่ะครับแผลเนี้ย เป็นไงไอ้เหี้ยกูไม่โดนสโบโฮเว้ยสโบโฮสโบโฮไม่โดนสโบโฮนะไม่โดนสโบโฮนะแผลเนี้ยอ่ะคำแรกที่มันจะโผล่ขึ้นมาคืออะไรไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงว่าไหม ว่าเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงว่า มันไม่กล้าพูดหรอกผมเล่นโหดจริงช่วงนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่สโบโฮกูจัดเลย มาดิ โอ้ยแจ็คตีกูตายเหมือนมากมันสโบโฮสเบเฮกูจัดเลย โอ้มัวแต่ยัดเว้ยโอ้ ไอ้เหี้ยโคตร คุณแม่งโคตรโก่งตึงๆอ่ะอันนี้จริงๆนะแผลเนี้ยแผลตีหลังกูเนี่ย ถ้าแผลขี้เนี่ยไม่ว่านะแผลตีหลังให้ตายเดี๋ยวไม่ใช่นะ โอ้โหแม่งสังง่องจริงว่ะเนี่ย
ทำไมเราเห็นเบลไหมพี่หาเบลไม่เจอไหลไปน้ำเหรอ
สังง่องเนี่ยไม่ด่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันเสมอกันครับผมตีมันไป2 รอบครับเสมอกันถ้าด่าเนี่ยมีประเด็นเอางี้เราไม่ด่า อันนี้เรามือกันอยู่รู้มือกันอยู่เนี่ยโอเคไหม เขาเรียกว่าเสมอกลาง1-1เสมอกลาง1-1เสมอกลาง1-1ไปโกงหลังกูผิดเห็นปะไอ้แจ็คตีกูไอ้แจ็คตีกูกูผิดกูตีแจ็คกูผิด ไอ้เหี้ย
ตกลงก่อนนายหนึ่งโซน2 3มิวนิก4เติร์กมา
โอ้ย ควบคุมรถไม่ไหวอะรถแม่งแรงจัด รถเบรกไม่อยู่อ่ะดูดิรถเบรกไม่อยู่อ่ะ เข้าทางไหนทางเนี้ย ผู้การขับรถกูนี่เป็นเลือดจริงๆว่ะ
วันนี้
ใครเมื่อวานพูดคำเดียวยังโดนด่าเออเห็นด้วยนะ
2 3 4
มึงดูเดี๋ยวมันมึงรอดูมันเดี๋ยวมันโดนสังง่อง
3
4ไปมึงแบ่งเลยกลุ่ม4กลุ่ม4
4คือใครพี่
มา2 2 2นี่2นี่2
โอ้ย
3อยู่นี่3อยู่นี่3อยู่นี่
ว่ามันจะโดนสังง่องไหม
ที่อยู่ไหนวะ
ตรงหัวส้ม
อยู่นี่
โดนสังง่องไหม
สามหัวทองสามหัวทอง
มานี่มาไกลสุดเลยหนึ่งตรงไหนครับพี่
สามหัวทองนะสามหัวทองนะ
หนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่ กลุ่มแต่ละกลุ่มมันขาดปะ เออหนึ่งมีสองคน
เด็กเซนหรือเปล่า
อันนี้คือกลุ่มอะไรวะ
กลุ่มแยกเล่นในนี่เว้ยเล่นร้าน
ลูกเสือ
แยกกันเอาจับอ่ะ
อ๋อ
ผมขาดพี่
ไอ้เติร์ก
พี่จุไป
มึงไปเรียกมาดิหัวทองอะใครอ่ะไม่มาเข้าแถวอ่ะ
ใช่เหรอ
เออใครอ่ะไปเรียกมาดิ
สวัสดีครับ
อันนี้ใครอ่ะ
เรียกมันมาเรียกมันเข้าแถว
ใครฮัลโหลเติร์กระวัง
เด็กใหม่เปล่า
ฮัลโหล ใครอ่ะ
<laughs>
ไม่ออกจากบ่อ ไม่น่าเชื่อ
เอาไปแทงใครอ่ะเด็กใหม่เปล่า
ไม่รู้ไม่เข้าบ่อ
เฮ้ยนาย
พี่จุกพี่จุกพี่อยู่ไปจุกพี่จุก
พี่โอพาพี่โอเข้ามานะพี่
มึงไม่ถามเขาดีๆก่อนล่ะไปแทงเขาทำไม
มึงแทงน้ำเฮีย
เด็กใหม่เอา
นี่พี่จุกอยู่กลุ่มนี้
เกิดอะไรขึ้นวันแฮปเป็น
สงองสงองสงองไอ้เหี้ยสงอง สงอง
อยู่ตรงนี้แหละเพื่อน พี่อยู่ตรงนี้แหละ
สงองเนี่ย
พี่อยู่ตรงนี้แหละแต่โดนยุบยกบ้าน
พี่อยู่นี่แหละ
ไม่ทำไม3ขาด1อ่ะ
สงองไหนกลุ่มไหนก็ได้กลุ่มไหนได้ สงองเนี่ย
นายอะพี่
ขาดหนึ่งอ่ะ
ครบแล้ว
สงอง ไอ้พวกนี้เกือบสงองเนี่ย
กลุ่มละ5กลุ่มละ5
ใครวะเมื่อกี้ใครวะจัดเมื่อกี้ใครวะหัวส้มอ่ะสงองสงอง
ไม่มี16คนมึงก็แบบ
ไม่ตอนนี้คือกลุ่มใครขาดบ้างนะตอนนี้
เกือบสโบโฮไอ้เหี้ย
ขาดทุกกลุ่ม
พี่โอก็ขาดนายอะ
มาขาดทุกกลุ่มอ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวนายไม่เดี๋ยวนายมาเนี่ยนายมานี่ไง
นายมาก็
กลุ่มนายเต็มแล้ว
ไอ้โซนอ่ะไอ้โซนนี่แหละ
แล้วก็มีกลุ่มใครตอนนี้กลุ่ม
โซนอ่ะ
นาย
นายไปอยู่กลุ่มไอโฮบะใช่ปะ
หายไปไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวขาดสี่ใช่ไหม
กลุ่มตรงพี่จุก
อะไรนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูอยู่กลุ่มแยกไอ้แจ็คเดี๋ยวกูอยู่กลุ่มแยกแจ็คแบ่งกันเลย
มีกลุ่มไหนว่างเดี๋ยวพี่จุกไปอยู่ด้วย
มันก็เต็มแล้วไม่ใช่หรอมันก็มีสี่เสียเนี่ย
ไม่ร้านมันเต็มห้าพี่
ไม่แต่ตอนนี้มันมี4ก็ต้องเอา4ไปก่อนไง
ได้ครับ
มันเล่นได้กี่กลุ่มวะมันเล่นได้กี่กลุ่มวะ
ไม่มันที่คุยกันมันเปลี่ยนทุกวันไม่ใช่หรอ
ใช่เปลี่ยนทุกวัน
ครับพี่ใช่ครับ
ก็งั้นก็4ไปก่อนเพราะตอนนี้มันมีแค่4
อะไรจะเป็นผมไม่รู้ไปนะไม่อยากเป็นซูเปอร์ไซย่าเปล่า
ก็ได้แล้วพอดีเราจับใหม่เราจะได้แบบนี่สนิทสนมกันไปเรื่อย
ๆจะเป็นซูเปอร์ไซย่าหรือเปล่าครับ
ๆมันจำไว้ว่าแบบกลุ่มมึงมีใครบ้างอ่ะ
อย่าหน้าเดิมนะอย่าหน้าเดิม
ใช่มันก็แบบนี่เลยแบบใครสนิทอะไรกันบ้างแล้วพอดีเขาจับใหม่
ไอ้เหี้ยโซนอย่างหายไอ้เหี้ยโซนอย่างหลุดไอ้เหี้ย
มาจำได้ไหมนะ
เฮ้ยเหี้ยไม่ชอบดีว่ะโอ้ยเหี้ย เรามีกี่คนเรามี18 18 18แบ่งกลุ่มเท่าไหร่กลุ่มละ4เหรอ
ก็ตอนแรกมันแบ่งหัวเป็นแบบกระจายเป็นอย่างละหนึ่งพี่แล้วก็ที่เหลือก็แบบมานั่งจับนับ1 ถึง 4แล้วแบ่งกลุ่มกัน
ตั้ม ไปดิ
อะไรนะครับ เดี๋ยวว่าอยู่ผับแล้วเพื่อนเอาเขาไปเล่นที่ผับมา
ใครมา เช็คดิ
ใครไม่มาใครไม่มาครับใครไม่มาครับ ใครออฟไลน์
พี่ฟิลลาไปงานมั่นครับเขาลาไป
แล้วก็พี่เจตตี้อะออฟไลน์
อุ้ยเจตตี้อีกแล้วเหรอ
จะมีกลุ่มแค่นายใช่ปะที่ครบห้าแล้วก็จะเหลือสี่
ไม่นับพี่จุกดิ
ไอดีว่ะไอดีว่ะ
มา
พี่ดิวอันนี้ ไปเยี่ยมญาติครับ ญาติเอา
จีนเหรอไอดิวเป็นคนจีนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อที่เมื่อวานเหรอที่บอกว่าญาติพูดเหรอ
ใช่ครับ ได้น่าจะเข้าดึกๆครับน้องมันบอกไว้
ตอนนี้คือมึงก็จำกลุ่มของตัวเองไปก่อนนะแล้วก็แบ่งกันเล่นนะชวนชื่อเดิมนะไม่เอาแบบไปรวมกลุ่ม
ขายอะไรก็ดูเลย
ถามว่าใครขาดไอสัตว์เป็นเฮียอะไรแล้วกูถามซ้ำเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย
อ้าวไม่ได้ยินเหรอ
ถ้าที่ผมจดมีขาดก็มี นายมีพี่
สวยสวยสวยสงองสงอง
มีแค่กา
สงอง
ฉันอยู่นี่
สงองอันนี้สงองแน่นอน
พี่ตัวนายมานะ
ไปถึงแอร์ดิแอร์เมื่อกี้
อ๋อ
ก็ที่นั่งจดไว้เมื่อกี้
เนี่ยต้องผมด้วยอ่ะเลิกใส่หมวก
มีพี่แจ๊คส่วนล้ามีกาฟิลก็แค่4คนที่เหลือมาหมด
ดิวลานะ
มีกาฟิลกับดิว
คุยกันยังดังเมื่อกี้ไม่ได้ยิน สงองอะไรนี่เตรียมตัวสงองหยัด มึงแต่กูให้เติร์
แล้วทำไมกูจดได้
เดี๋ยวกูให้เติร์ถามว่าอะไรไหม
พ่อบ้าน
กูให้เติร์ถามว่ากูให้เติร์ถามว่าทำไมพี่ถึงเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนทรงผมครับมึงว่าไงมึงว่ามันจะเป็นไงวะ ไอ้คิงไอ้เหี้ยคิงบอกดีกว่า
มีใครนะไอ้ดิวไปไหนญาติใช่ไหม
ดิว
ใช่ครับแล้วก็
มึงมาแต่งตัวมึงมาแต่งตัว
ไอ้ที่นี่ลาบ่อยนะไอ้สัตว์เนี่ย
สงองจัดเลยดิ มึงแต่งตัว
ให้มันลานอนปะมึงว่าลาปะให้มันลานอนดีกว่า มันลาไปไหน
ไปงานมั่นเพื่อนครับ
โอ้ สุดยอด เจดก็ทำงาน ขาสามเหรออะไรเงี้ย
ขาสามครับ
โอเค อย่าลืมนะสิ่งที่บอกเมื่อวานอะ4 คน
stream แบบจะไม่ได้ stream มาผมว่า
แบ่งแล้ว
โอเค ไม่มีอะไรละแค่นั้นแหละ เช็คชื่อแค่นั้นแหละ
ปะ
ใคร
ไฟฟ้าเล่นไฟฟ้า
ครับ
มีรถสี่นะ
ไปเลยหารถสี่เราไปเลยปะ
มีรถหกเอาเอ้ยเอา
อย่าลืมฟังเพลงนะได้กาชาฟรี
ที่ไหนวันนี้เหรอ
ฮัลโหลมีใครไปฟังเพลง
เขาแจกเหรอ
พี่โอเปิดอันพาน
ยัง
ไม่เปิด
พี่แจ็คบอกไม่มีรถสี่อ่ะไม่มีรถสี่อ่ะ
รถสีน้ำเงิน
เขาบอกว่าไปฟังเพลง เราไปฟังเพลงกันแต่เล่นร้าน
ใครไม่มีรถเสียบคือรถคันนี้ได้นะ
มีรถ
เติมขึ้นเปล่า
มี
ใช่เดี๋ยวครับพี่ไม่มีต้องไม่มี
พี่โทมีรถ
โซนมีรถสี่ไหม
เอ้ยมึงเรียกมันกลับมาใหม่ดิ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่มารยาทต่ำแป๊บนึงเรียกมาดัดสันดานก่อนเลย
สงอง
กลับมาดิกลับมาให้หมด
สงองอีกแล้วสงองแล้ว
กลับมาให้หมดเจหน่อยกลับมาสิเจ
สงองแล้วใครเดี๋ยวสงองแล้ว
พี่แจ็คเรียกกลับมาเรียกกลับมา
ใครเขาโดนอะไรอีกแล้วไอ้วันแม่งโดนอยู่นั่นน่ะสงองแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่มึงต้องจำไว้คือ ไปลามาไหว้แล้วก็ใครที่เป็นรุ่นพี่มึงมาก่อนเป็นพี่มาหลังเป็นน้องใครมาหลังมึงต่อให้มันจะอายุมากกว่ามึงแต่มันมาหลังมึงมันก็ต้องเป็นน้อง แค่นั้น ถ้ามาอยู่ที่เนี่ย
อ้าว
ใครเข้ามา
มาก่อนปะวะ
น้องใคร
กูมาหลังหรือมาก่อนวะ
เขาหน่อย โอเคปะ มีวินัยกับมารยาทสังคมเป็นสิ่งสำคัญ สองอย่าง มีมารยาทกับมีวินัยมึง สองอย่างละที่มึงต้องมี แค่นี้แหละ
พี่แจ๊ค
ดูไอ้เติร์กดูไอ้เติร์ก
โอ้ยสัตว์
ดูไอ้เติร์ก
มึงทำ มึงแบบ ทุเรศไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยตอนนี้ไอ้สัตว์
สงอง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  ดูไอ้เติร์กดูไอ้เติร์ก ไอ้เหี้ยเชี่ยเลย
เติร์กคันนี้เติร์ก